หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่ง บุคคลทำตนให้เดือดร้อน ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำให้ตนเดือดร้อนเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเปลือย ไม่มีอาจาระ บริโภคเลียมือ คนเรียกให้มารับภิกษาไม่มา คนบอกให้หยุดรับภิกษาไม่หยุด ไม่ยินดีภิกษาที่ถูกแบ่งไปก่อนแล้วนำมา ไม่ยินดีภิกษาที่เขาทำอุทิศเพื่อตน ไม่รับนิมนต์ ไม่รับภิกษาที่เขาคดจากปากหม้อ ไม่รับจากกระเช้า ไม่รับภิกษาที่มีธรณีประตูคั่นกลาง ไม่รับภิกษาที่มีท่อนไม้คั่นกลาง ไม่รับภิกษาที่มีสากคั่นกลาง ไม่รับภิกษาของคนทั้งสองซึ่งกำลังบริโภคอยู่ ไม่รับภิกษาของหญิงมีครรภ์ ไม่รับภิกษาของหญิงที่กำลังให้ลูกดื่มน้ำนมอยู่ ไม่รับภิกษาของหญิงผู้กำลังคลอเคลียกับบุรุษ ไม่รับภิกษาในภัตที่เขาทำรวมกันไว้ ไม่รับภิกษาในที่เลี้ยงสุนัข ไม่รับภิกษาในที่มีแมลงวันอยู่เป็นหมู่หมู่ ไม่รับปลา ไม่รับเนื้อ ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มเมรัย ไม่ดื่มน้ำสาหมัก บุคคลผู้นั้นเป็นผู้รับภิกษาในเรือนหลังเดียว ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยข้าวเพียงคำเดียวบ้าง เป็นผู้รับภิกษาในเรือนสองหลัง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยข้าวสองคำบ้าง ละถึง เป็นผู้รับภิกษาในเรือนเจ็ดหลัง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยข้าวเจ็ดคำบ้าง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยภิกษาอันเขาจัดไว้ให้หนึ่งที่บ้าง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยภิกษาอันเขาจัดไว้ให้สองที่บ้าง ละถึง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยภิกษาอันเขาจัดไว้ให้เจ็ดที่บ้าง ย่อมบริโภคอาหารวันละหนึ่งครั้งบ้าง ย่อมบริโภคอาหารสองวันต่อครั้งบ้าง ละถึง ย่อมบริโภคอาหารเจ็ดวันต่อครั้งบ้าง เป็นผู้ขวนขวายประกอบในการบริโภคโดยปริยายเห็นปานนี้อยู่ กึ่งเดือนต่อครั้งบ้าง ด้วยประการฉะนี้ บุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีผักเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีข้าวฟ่างเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีลูกเดือยเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีเศษหนังเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มียางไม้เป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีปลายข้าวเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีน้ำข้าวเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีหญ้าเป็นภักษาบ้าง เป็นผู้มีโคมัยเป็นภักษาบ้าง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยมูลพลาหารในป่า มีปกติบริโภคผลไม้ที่หล่นแล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมครองผ้าป่านบ้าง ย่อมครองผ้าเจือป่านบ้าง ย่อมครองผ้าที่เขาทิ้งจากซากศพบ้าง ย่อมครองผ้าบังสุกุลบ้าง ย่อมครองผ้าเปลือกไม้บ้าง ย่อมครองหนังเสือบ้าง ย่อมครองหนังเสือผ่ากลางบ้าง ย่อมครองผ้าคากรองบ้าง ย่อมครองผ้าเปลือกไม้กรองบ้าง ย่อมครองผ้าแผ่นไม้กรองบ้าง ย่อมครองผ้ากำพลที่ทำด้วยผมมนุษย์บ้าง ย่อมครองผ้ากำพลที่ทำด้วยหางม้าบ้าง ย่อมครองผ้าที่ทำด้วยปีกนกเขาบ้าง เป็นผู้ถอนผมและหนวด ขวนขวายประกอบในการถอนผมและหนวดบ้าง เป็นผู้ยืนเขย่งไม่ยอมนั่งบ้าง เป็นผู้นั่งกระโยง ประกอบความเพียรในการนั่งกระโยงบ้าง เป็นผู้ทำการยืนและจงกรมเป็นต้นบนเหล็กแหลม สำเร็จการนอนบนเหล็กแหลมนั้นบ้าง เป็นผู้ขวนขวายประกอบความเพียรในการลงน้ำลอยบาป มีเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามอยู่บ้าง เป็นผู้ขวนขวายประกอบการยังกายให้ร้อนทั่ว และให้ร้อนรอบ มีประการมิใช่น้อย เห็นปานนี้ด้วยประการฉะนี้อยู่ บุคคลอย่างนี้ชื่อว่า ทำตนให้เดือดร้อน ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำให้ตนเดือดร้อน